สวัสดีครับ วันนี้ออกมาท้องไร่ท้องนาก็มาถ่ายคลิปในเรื่องของการ เสียบยอดพุทราท่านใดที่จะเสียบยอดพุทรานะครับท่านก็ดูตัวอย่างนี้ไว้ได้เลยเพราะว่าการเสียบยอดพุทรานั้นเสียบง่ายกว่าฝรั่งเยอะนะครับเพราะว่าฝรั่งนั้นในการเสียบยอดจะต้องมีเทคนิคในการเสียบแล้วก็ดูแลเป็นพิเศษมากกว่าพุทราแต่พุทรานี้เสียบง่ายกว่าฝรั่งเยอะครับแล้วก็ติดง่ายด้วยถ้าเทียบกันแล้วเสียบสิบกิ่งฝรั่งจะได้อยู่ประมาณเจ็ดกิ่งถึงแปดกิ่งครับแต่ว่าพุทรานี้ ได้เกือบเต็มร้อยครับสำหรับในการเสียบยอดครับหรือว่าท่านจะเสียบข้างเสียบลิ่มแบบไหนก็ตามครับติดง่ายสำหรับพุทรา อันนี้ก็เป็นพุทราที่ผมนำมาเสียบเป็นพุทราทั้งพุทราพันธุ์ดีแล้วก็ พุทราพื้นๆนะครับรวมทั้งพุทราที่ใช้ในการผสมเกสรด้วยครับ ตามที่ท่านเห็นนี้จะมีอยู่สามสายพันธุ์นะครับสายพันธุ์แรกก็คือ พุทราสายพันธุ์บอมเบย์ครับสายพันธุ์บอมเบย์นี่เป็นสายพันธุ์ที่แถวจังหวัดกาฬสินธุ์ครับที่แถวบ้านโพนแถว ตำบลเขาพระนอนครับ แถบอำเภอยางตลาดนี่ซึ่งมีการปลูกพุทราเยอะก็จะใช้พันธุ์นี้เป็นหลักในการปลูกที่จะทำผลขาย ซึ่งพุทราพันธุ์บอมเบย์นั้นในการผสมเกสรไม่ต้องผสมเกสรใช้พวกแมลงในการผสมเกสร ก็พอแล้วนะครับแล้วก็ติดดอกติดผลง่ายสำหรับพุทราพันธุ์บอมเบย์ท่านใดที่เคยปลูกก็น่าจะทราบดีนะครับว่าพันธุ์นี้ ทำผลง่ายแล้วก็รสชาติดีครับสำหรับพุทราพันธุ์บอมเบย์ แล้วก็พุทราอีกพันธุ์หนึ่งก็คือพุทราพันธุ์แดงอินเดียนะครับที่ผม ซื้อมานะครับต้นแม่ก็อยู่อีกต้นหนึ่งครับที่อยู่แถวสวนใกล้ๆบ้านแต่อันนี้เป็นต้นที่ผมปลูกทิ้งไว้กลางทุ่งนานะครับเป็นต้นตอแล้วก็นำมาเสียบยอดพุทรานะครับเอาพุทราแดงอินเดียมาเสียบเพราะว่าพุทราแดงอินเดียนั้นจะช่วยในการผสมเกสรของพุทราพันธุ์อื่นนะครับผมก็ใช้ผสมเกสรของ พุทราพันธุ์น้ำอ้อยแต่ว่าโดยตัวของมันเองนะครับพุทราแดงอินเดียนั้นก็มีความอร่อยอยู่มากพอสมควรนะครับซึ่งบางท่านก็ถึงขั้นทำผลขายเลยก็มีก็ถือว่ารสชาติอร่อยใช้ได้นะครับสำหรับพุทรา แดงอินเดียแล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือพุทราสามรสครับซึ่งพุทราสามรสนี้เป็นพุทราพื้นพื้นพื้นบ้านแต่ว่าเกษตรกรส่วนใหญ่ที่ปลูกจะมีพันธุ์นี้อยู่ในสวนครับเพราะว่าพุทราสามรสนี้เป็นพุทราที่บางท่านที่ชอบรสชาติที่จัดจ้านเป็นรสชาติที่ หวานอมเปรี้ยวจัดจ้านดีเนี่ยต้องพุทราพันธุ์นี้เลยนะครับก็คือพุทราพันธุ์สามรสต้นที่ผมเสียบยอดไว้นี้ก็มีทั้งหมดสามสายพันธุ์ก็คือแดงอินเดียพุทราบอมเบย์แล้วก็ พุทราสามรสครับดังนั้นท่านใดที่มีต้นพุทราที่อยู่ตามท้องไร่ท้องนาท่านก็อย่าปล่อยทิ้งท่านนำต้นพุทราพื้นบ้านที่ท่านมีอยู่มาใช้ในการเสียบยอดครับโดยในการเสียบยอดท่านก็ทำง่ายๆก็คือว่า ตัดตอลงก่อนนะครับในการตัดต้นตอพุทราพื้นบ้านเพื่อที่จะทำตอในการที่จะเอาไว้ใช้ในการเสียบยอดพุทราพันธุ์ดีนั้นท่านก็ตัดประมาณสักห่างจากพื้นดินประมาณสักสามสิบเซนก็พอนะครับหลังจากที่เราตัดแล้วเนี่ยเราก็ปล่อยให้แขนงของเขานั้นขึ้นมาใหม่ครับหลังจากแขนงขึ้นมาใหม่ออกมาแล้วดูว่าแขนงเขานั้นไม่แก่แล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไป ดูยังไงว่าไม่แก่แล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไปก็คือ ดูที่ว่ากิ่งแขนงที่เกิดขึ้นมานั้นมีสีอะไรสำหรับผมแล้ว ถ้าดูในลักษณะสีแล้วก็จะออกเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆครับแบบนี้ก็สามารถที่จะใช้ได้เลยครับ หลังจากที่เราได้กิ่งแขนงแล้ว เราก็เอายอดพุทราพันธุ์ดีนั้นมาเสียบโดยการที่จะเลือกกิ่งพุทราพันธุ์ดีที่นำมาเสียบ เราก็ต้องเลือกกิ่งที่เนื้อเยื่อมีความใกล้เคียงกันครับ ก็คือไม่เอากิ่งที่มีความแก่จนเกินไป หรือกิ่งที่มีความอ่อนจนเกินไป ถ้าจะเสียบกิ่งอ่อนก็ใช้กิ่งอ่อนด้วยกันครับ ถ้าจะเสียบกิ่งแก่ก็ใช้กิ่งแก่ด้วยกัน แต่ถ้าเราตัดต้นตอแล้วเขาแตกแขนงออกมาแล้ว ส่วนใหญ่ผมจะใช้กิ่งที่มีความ ไม่แก่แล้วก็ไม่อ่อน กิ่งแบบนี้จะทำให้อัตราการติดแล้วก็การแตกตานั้น ติดดีมากแล้วก็แตกตาเร็วมากครับ อันนี้ก็เป็นผลงานอีกจากหนึ่งนะครับที่ผมนำให้ท่านดู หลายๆท่านที่ยังไม่ลองทำก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ในการเสียบยอดนั้นก็ไม่ยากนะครับ หากิ่งพันธุ์ดีมาแล้ว แล้วเราได้ต้นตอแล้วนะครับ ได้กิ่งแขนงแบบนี้ เราก็นำยอดพุทราที่ไม่แก่แล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไป มาเสียบยอดลงไปเลยนะครับ ท่านจะใช้วิธีการเสียบลิ่ม เสียบข้าง หรือว่าติดตา ก็แล้วแต่สามารถทำได้หมด อันนี้ที่ท่านเห็นก็คือเป็นการ เสียบลิ่ม บางยอดก็ใช้วิธีการเสียบข้างนะครับ เสียบลิ่มก็คือผมผ่าเข้าไปตรงๆ แต่ว่าถ้าเสียบข้างคือผ่าตรงด้านข้าง แต่ถ้าเรียกอีกอย่างหนึ่งในการเสียบข้างก็คือ เราจะใช้เสียบด้านข้างของต้นตอ โดยที่ยังไม่ตัดยอด อันนั้นก็ใช้อีกวิธีการหนึ่ง แต่ผมก็เรียกว่าวิธีการเสียบยอดเช่นกันครับ หลังจากนั้นก็ประมาณสักสองสัปดาห์เขาก็จะแตกยอดออกมาแบบนี้ครับ บางท่านที่ยังไม่เคยทำก็สามารถที่จะลองทำได้นะครับ ในการเสียบยอดพุทรา เสียบง่ายติดเร็ว แล้วก็ทำง่ายกว่าฝรั่งเยอะครับท่านใดที่มีต้นตอพุทราพื้นบ้าน หรือต้นตอพุทราสายพันธุ์อื่นที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ครับ ปล่อยทิ้งไว้ ท่านก็สามารถที่จะนำต้นตอนั้นมาใช้ประโยชน์แบบนี้ได้ โดยเฉพาะท่านใดที่มีต้นพุทราที่อยู่หัวไร่ปลายนาไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรแล้ว ก็สามารถที่จะนำ ต้นตอนั้นมาใช้ในการเสียบพุทราพันธุ์ดี เพื่อให้เรามีบริโภคแล้วก็มีไว้ให้กับลูกหลานที่มาเที่ยวชมสวนมาเที่ยวชมท้องไร่ท้องนาของเราได้เป็นอย่างดีครับ ซึ่งในการเสียบยอดพันธุ์ดีนั้นนะครับ หลังจากที่เราเสียบยอดเข้าไปแล้ว เราก็เอากิ่งพันธุ์ดีเสียบยอดเข้าไป โดยผ่าเป็นแบบปากฉลาม ถ้าเราใช้วิธีการเสียบลิ่มนะครับ หรือว่าเสียบข้างก็ผ่าปากฉลามเหมือนกัน แต่ว่า ให้เราปาดแผลด้านข้างแค่นั้นเองครับ หลังจากที่เราเสียบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็พันพาราฟิล์มนะครับ พาราฟิล์มนั้นหาง่ายทุกวันนี้สั่งซื้อทางออนไลน์ก็ได้ แต่ว่าท่านใดที่ไม่มีพาราฟิล์มให้ใช้เทปพันกิ่งก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าเทปพันกิ่งนั้น ในการรักษาความชื้นอาจจะมีน้อยกว่าพาราฟิล์ม พาราฟิล์มจะรักษาความชื้น กิ่งพันธุ์ไม่คายน้ำทำให้กิ่งพันธุ์นั้นคายน้ำน้อยลง กิ่งพันธุ์ยังสดชื่นอยู่เสมอเวลาที่เนื้อเยื่อของเขาประสานกันนั้นก็จะประสานกันได้เร็วขึ้น แต่ว่าถ้าเป็นเทปพันกิ่งนะก็จะมีการรักษาความชื้นได้ดีพอสมควร แต่ว่าจะมีประสิทธิภาพน้อยกว่าพาราฟิล์ม ดังนั้นท่านใดที่ไม่มีพาราฟิล์มก็สามารถที่จะใช้เทปพันกิ่งได้เลย โดยการใช้เทปพันกิ่งนั้น ให้ใช้เทปพันกิ่งแบบที่มีความยืดหยุ่นได้ดี ห้ามใช้แบบที่เป็นแบบแข็งนะครับ เพราะว่าแบบแข็งก็คือแบบหนา เพราะว่าถ้าแบบหนาแบบนั้นที่ใช้ในการพันกิ่งมะม่วงเสียบยอดเสียบข้างมะม่วงแบบนั้น เราจะใช้เทปพันกิ่งแบบที่มีความหนาแบบนั้นใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเวลาที่เราพันนั้น ถ้าเราพันแผลแน่น แผลเราจะช้ำแต่ถ้าเราใช้เทปพันกิ่งที่มีความยืดหยุ่นได้ดี แผลก็จะไม่ช้ำแล้วอัตราการติดก็จะดีครับ เวลาที่เราพันกิ่ง เราก็สามารถที่จะพันกิ่งได้แน่น เพราะว่าอัตราการยืดหยุ่นของเขานั้นยืดหยุ่นได้ดี ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาวิธีการเสียบยอดพุทราครับมาฝากกับพี่น้องเกษตรกรทำง่ายแล้วก็สามารถที่จะทำได้ทุกคน ท่านใดที่มีต้นตอที่อยู่หัวไร่ปลายนา ก็สามารถที่จะเปลี่ยนมาเป็นยอดพุทราพันธุ์ดี เพื่อไว้บริโภคให้กับลูกหลานหรือตัวเราเองได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ